ครับสวัสดีครับผมยุทธภูมินามวงศ์นะครับหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศนะครับ จากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยานะครับคลิปข่าวเช้าพัฒนาชุมชนวันนี้นะครับผมได้เดินทางมาที่ตำบลแม่กานะครับก็เดินทางออกมาจากตัวจังหวัดพะเยา ตามเส้นทางทางหลวงหมายเลขหนึ่งนะครับก่อนที่จะถึงมหาวิทยาลัยพะเยา แห่งน้อยเดียวนะครับ เลี้ยวซ้ายนะก็จะลงมาก็จะเป็นลงมาที่ชุมชนแห่งหนึ่งนะครับเป็นชุมชนโบราณนะครับนั่นก็คือชุมชนที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับ วัตถุโบราณที่อยู่ในพื้นที่นะครับก็คือเตาเผาเวียงบัวนะฮะซึ่งอยู่ที่บ้านบัวนะครับหมู่ที่เจ็ดตำบลแม่กา อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาของเรานี่เองนะครับและก็ตอนนี้นะครับ ผมมายืนอยู่ที่เตาเผาเวียงบัวนะฮะซึ่งขณะนี้ก็กำลังมีการปรับปรุงนะครับ สถานที่นะครับเพื่อเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ สามารถเอาถ่ายทอดแล้วก็เผยแพร่เกี่ยวกับ วัฒนธรรม ของคนโบราณนะครับนั่นก็คือการ เตาเผาเวียงบัวแห่งนี้นะครับตอนนี้ผมอยู่กับผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านชื่อประหลวงวันดีคัทธิประหลวงวันดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ประหลวงครับวันนี้เป็นอะไรมาครับ
วันนี้ไป เก็บข้าวโพดอยู่เนาะพอดีก็เออครับพอดีไปเก็บข้าวโพดมาก็ตั้งหัวหน้ามาเนาะ
โอเค
พอดีก็ ประสานกับน้องขวัญก็
ครับ
เลยรีบมานะครับเนาะ
อ๋อครับคลิปข่าวเช้าพนำชนนะครับวันนี้เดินทางมาที่นี่เพื่อ ศึกษาหาความรู้และก็ศึกษาองค์ความรู้ที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้นะครับก่อนอื่นอีกท่านหนึ่งนะครับที่สำคัญที่อยากจะแนะนำให้ท่านได้รู้จักนะครับก็คือ น้องขวัญหรือว่าคุณขวัญจิตข่าวสั่งนะครับสวัสดีครับขวัญจิตครับ
สวัสดีเจ้าเอ่อชื่อขวัญจิตข่าวสั่งเจ้าเป็นพัฒนากรประจำตำบลแม่กาเจ้า
ครับเป็นบุคคลอีกบุคคลหนึ่งนะครับที่เข้ามา ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน แล้วก็สามารถที่จะสืบสานเตาเผาเวียงบัวนี่ออกไปนะครับโดยเฉพาะยิ่งครับการพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ ของสถานที่แห่งนี้นะครับเพื่อที่จะให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม รวมกลุ่มรวมก้อนกันนะครับแล้วก็มาฝึกฝนอาชีพทางด้านการทำ เตาเผาหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่จาก เซรามิกหรือว่าเตาเผาแห่งนี้นะครับก่อนอื่นนะครับ เรามาเรียนรู้ ความเป็นมาและประวัติศาสตร์ของสถานที่แห่งนี้ครับว่า เตาเผาแห่งนี้มันเกิดขึ้นมาจากใดแล้วก็ตั้งแต่เมื่อใดแล้วนะครับจากท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านวันดีคัทธินะครับปหลวงครับตรงนี้ ปหลวงช่วยเล่าความเป็นมาเป็นไปของเตาเผาเวียงบัวหน่อยครับ
ครับก็ที่เตาเผาเวียงบัวจะเกิดขึ้นเนาะเขา ตอนนั้นนะครับคือมันมี อาจารย์ปัทมานะครับที่เขา มาทำวิจัยนะครับครับเกี่ยวกับเรื่อง เลี้ยงบัวนะครับก็คือว่าทางอาจารย์ปัทมานี่ก็ ท่านก็ได้เดินทางมาสำรวจนะครับถามผู้เฒ่าผู้แก่นะครับที่ผู้หู้นะครับว่าเกี่ยวกับ บ้านเวียงบัวนะครับเนาะคือว่า ก่อนที่เขาจะค้นพบเตาเผานะครับก็คือตั้งอาจารย์ปัทมานะครับเป็นก็ได้ตั้ง ชุมชนนะครับชุมชนขึ้นนะครับเป็น กลุ่มวิจัยนะครับนักวิจัยชุมชนนะครับเนาะที่บรรจัดทำมานะครับ ซึ่งจะมีหลายหมู่บ้านนะครับที่มารวมกัน
ครับ
เป็นคณะ กรรมการนะครับเนาะ พอไป พอไปไอ ศึกษาดูงานนะครับ ศึกษาดูงานที่บ่อสวกนะครับ ไปดูศึกษาดูงานที่บ่อสวกก็แล้วก็มาดูนะครับมาดูแหล่งเตาเผาว่าลักษณะของเตานะครับเนาะ ลักษณะของเตาเป็นจะได้นะครับเมื่อปี สี่แปดนะครับเนาะสี่แปดนะครับเนาะที่ได้ไป ศึกษาดูงานที่บ่อสวกมานะครับว่าลักษณะของเตานะครับเนาะก็เลย ชวนผู้เฒ่าผู้แก่นะครับแล้วก็คณะกรรมการนะครับ มาสำรวจพื้นที่นะครับเนาะว่าเขาก็ได้ค้นพบเตาแรกก็คือเตาปะแตงนะครับเนาะ
เตาอะไรครับตัวนี้ล่ะ
บัจจัยเตานี่ครับซึ่งซึ่งเตาอยู่ข้างบนนะครับเนาะ
เตาอยู่ข้างบนนะครับ
ครับมันจะมี เตาข้างบนเตาหนึ่งนะครับเนาะเดี๋ยวค้นพบครั้งแรกนะครับเนาะ ก็เลย ไปดูงานมาพบกับ มาดูลักษณะของเตาพอดีเขาก็ไป ค้นพบที่ของเตาปะแตงนะครับคือเขาจะดูลักษณะของเปลวควันนะครับเนาะ
อืม
เปลวควันว่าเออลักษณะของเตามันเป็นที่อี้นะครับเนาะ
ครับ
ก็เลยไป เกณฑ์เจ้าบ้านนะครับตอนนั้นซึ่งประหลวงมานพนะครับดำรงตำแหน่งเป็นประหลวงนะครับเนาะ ก็เลย ไปค้น เกณฑ์เจ้าบ้านมานะครับรวมกันขุดนะครับเนาะขุดแล้วก็พบเป็นเตา เตานะครับเตานั่นซึ่งเป็นเตาแรกนะครับที่เขาค้นพบก่อนนะครับเนาะ ต่อมานะครับต่อมาก็ ทางอาจารย์ปัทมาก็ได้ประสานไปกับ ด็อกเตอร์นะครับสายันนะครับอาจารย์สายันเนาะ ก็เปิ้นก็ ประสานงานไปปุ๊บเปิ้นก็ เอานักศึกษานะครับเอานักศึกษา พอดีช่วงปิดเทอมนะครับเนาะปีนั่นนะครับเนาะปีสี่แปดนะครับเนาะก็เปิ้นปิดเทอมนะครับเนาะ ปิดเทอมเปิ้นก็เอานักศึกษามาทำวิจัยนะครับเปิ้นก็เลยมาสำรวจที่ของป้อจันนี่นะครับเนาะ ที่ป้อจัน สุภธรรมนะครับ แล้วก็เป็นเอานักศึกเอานักศึกษานะครับมาทำวิจัยแล้วก็ขุดนะครับแล้วก็รวมกับชุมชนนะครับในหมู่บ้านนะครับมาเจอกันขุดเยาวชนในหมู่บ้านนะครับเนาะ ที่มาขุดขุดกับมาพบนะครับพบ ลักษณะของเต่ามันเป็นเต่าคู่นะครับเต่านี่นะครับ
เตาเตาเตานี่มันก็
กับแต่ละนี่มันจะเป็นเต่าคู่นะครับคือว่าเต่าคู่เต่าแพทย์นะเนาะ ดูลักษณะของ เปลวควันนะครับมันจะมีสองปองนะครับเนาะ แล้วเปิ้นก็เลยตั้งชื่อว่าเต่าเก้ามะเฟืองนะครับซึ่งมีต้นมะเฟืองอยู่นี่นะฮะเนาะ
ครับครับ เตานี่มันใจเตานี่ใจสำหรับเผาอะไรอย่างครับในสมัยโบราณ
เตานี่จะปั้นไอเผาถ้วยนะครับเป็นถ้วยเป็นจานนะครับเนาะ
เป็นถ้วย ใช่ จาน
ครับแล้วก็เป็นหม้อเนาะ
อืม
หม้อไหน้อยๆนะครับเนาะ
แล้วครับอายุปหลวงครับอายุประมาณเท่าไหร่ก็เตามันนี่ครับประมาณอายุ
เตา ตั้งอาจารย์เอาดินไปวิจัยดูนะครับก็ เจ็ดร้อยกว่าปีนะครับประมาณเจ็ดร้อยกว่าปีนะฮะ
ครับปหลวงครับหลังจากที่มีการขุดค้นพบตรงนี้แล้วเนี่ยนะฮะ ทางชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วมมาปรับปรุงตรงนี้ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นศึกษาดูงานของนักเรียนนักศึกษาแล้วก็คนที่สนใจเนี่ยครับยังจะได้ปหลวง
ก็ตั้งชุมชนนะครับเนาะก็ได้จัดตั้งกลุ่มนะครับเนาะช่วยกันดูแลนะครับเพื่อ จะจัดเวรยามกันนะครับเมื่อมาอยู่นะครับเนาะเมื่อมาอยู่มาเฝ้านะครับ แต่บางครั้งนะครับบางบางช่วงมันก็ จะ ถ้าหากว่าหน้าการเยอะๆเนาะมันก็จะอันนี้ไปน้อยนะครับส่วนมากก็ เฉพาะหน้ากากนะครับที่จะไม่ได้เข้ามาอยู่นะครับถ้าวันเวลาช่วงเวลาปกตินี่ ก็จะมาดูแลกัน
ครับ
พัดกันมานะครับวันละสองคนสองคนนะครับเนาะเขาจะเปิด วันอาทิตย์นะครับ
ครับ
วันอาทิตย์ถึงวัน วันพุธรู้ครับวันพุธเนาะวันพุธถึงวันอาทิตย์นะครับเนาะ
พูดถึงวันอาทิตย์
ครับแล้วก็วันวันไอ้จันทร์อังคารเขาจะหยุดนะครับเนาะ
ครับครับมีคนเข้ามาเยี่ยมเยียนมา นักท่องเที่ยวต่างๆเข้ามาแอวหา ดูดูงานตรงนี้บ้างก็ครับ
ครับมาครับเนาะ ไอ้ก่อนหน้านี่ก็มี เวียงล้อนะครับเวียงล้อเปิดก็เข้ามาดูศึกษาดูงานว่า ชุมชนเราทำจะได้จัดตั้งกลุ่มจะได้นะครับเนาะการตีปั้นถ้วยปั้นจานนะครับ
แล้วหลังจากที่เรามีการตรงนี้เป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ดูงานแล้วเนี่ย ทางชุมชนได้ต่อยอดโดยนำได้ทำผลิตภัณฑ์ ออกมาขายขายสู่ท้องตลาดเนี่ยเป็นด้านการการอาชีพเนี่ยปหลวงครับยังจะได้ครับ
ครับเขาก็ ไอ้ตั้ง กรมศิลปากรเนาะครับกรมศิลปากรนะครับเป็นก็เข้ามา เข้ามาไอ้ คือตั้งกลุ่มนะครับกลุ่มมาฝึกปั้นนะครับโดยมีอาจารย์ ฉันตะอุเทนนะครับเนาะอาจารย์อุเทนนะครับ ครับเป็นก็ได้มา ช่วยสอนนะครับช่วยสอนพื้นผู้แปลว่าฮือปั้น นะครับแนวไหนนะครับที่ว่าฮือมันง่ายที่สุดนะครับเนาะที่มันง่ายแล้วก็จำได้ ได้นะครับหรือว่าถ้าเขาจะทำชิ้นใหญ่นะครับชิ้นใหญ่นี่มันก็ขายยากเนาะครับส่วนมากเขาก็จะเน้นทำเป็น ของขวัญนะครับปั้นเป็นของขวัญนะครับเนาะ ที่เขาขายพอขายได้นะครับเนาะขายง่ายนะครับ ถ้าสำหรับยังเป็นจานเป็นอย่างนี้นะครับเขาก็ต้องมีออเดอร์นะครับเขาถึงจะทำได้นะครับเนาะ
อื ครับครับ ท่านผู้ชมครับเราลองมาฟังทางเจ้าหน้าที่หรือว่าทางพัฒนากรนะครับคุณขวัญจิตขาวสั่งซึ่งเป็นพัฒนากรประจำตำบลนี้นะครับว่าได้เข้ามาส่งเสริมสนับสนุนอาชีพที่นี่จะได้ผ่องครับในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองครับนครครับ
เจ้าถ้าในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเนาะก็คือ จริงๆแล้วเนี่ยเราดูแล้วนะคะว่าในพื้นที่เนี่ยชาวบ้านกลุ่มเนี่ยเปิ่นมีทักษะพื้นฐานอยู่แล้วนะคะในเรื่องของการปั้นเนาะบางคนเนี่ยเปิ่นเคยฝึกกับอาจารย์ปัทมาสมัยก่อนนะคะที่เปิ่นเข้ามาวิจัยนะเจ้าบางคนจะมีพื้นฐานค่อนข้างจะดีนะคะแต่มี บางส่วนนะเจ้าตียังต้องพัฒนาอยู่แล้วก็หลังจากตีกรมศิลปากรเปิ่นให้งบมาเนาะปะหลงเนาะคือมาพัฒนาแล้วนะเจ้าพระนามชนก็คือมีส่วนในเรื่องของการอ่า อ่าให้คำแนะนำนะคะในเรื่องของการจัดตั้งกลุ่มให้เป็นรูปร่างนักนักขึ้นนะเจ้าเนื่องจากแต่ก่อนเนี่ยเปิดเป็นกลุ่มก็จริงนะคะแต่ว่ากลุ่มที่ชาวบ้านเปิดทำกันเองเนาะบ่ค่อยมีระบบเจ้าก็คือเขาก็เอาระบบของพระนามชนเนี่ยในการจัดตั้งกลุ่มให้มีประธานมีเลขาเฮเลนยิกนะคะอย่างเงี้ยเนาะเพื่อมันเป็นระบบนักขึ้นเนี่ยนะคะเนาะมาสนับสนุนเรื่องนี้แล้วก็ในเรื่องของการ พัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะจากที่ คือมันมีรูปแบบที่ทันสมัยขึ้นเนาะเพื่อตรงกับท้องตลาดนะคะแล้วก็เขาจกดีแถมอย่างหนึ่งก็คือว่า จกดีที่มีอันอาจารย์อุเทนเป็นห้องอาจารย์นะคะทีนี้เป็นห้องอาจารย์อุเทนนะคะคุณอุเทนรินฟอง ประธานกลุ่มเฮือนปฏิมาเซรามิกนะเจ้าเป็นที่ปรึกษาฮื้อนะเจ้าค่ะเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของการทำผลิตภัณฑ์อย่างใดให้มันได้คุณภาพเนี่ยเจ้าเพื่อที่จะออกสู่ท้องตลาดได้อะค่ะ
ครับแล้วก็ตอนนี้นี่ผลิตภัณฑ์ที่ ได้มาลองออกสู่ตลาดของยังมีมีอย่างของผลิตภัณฑ์ของ
มีพวงกุญแจนะคะเป็นอันนี้น้อยนี่ก็คือซื้อง่ายเนาะพวงกุญแจประมาณสิบบาทสิบหรือสิบห้าบาทเนี่ยเนาะไปลองเนาะอ่าแล้วก็จะมีประเภทถ้วยกาแฟจานรองเนี่ยเจ้าคือเขาจะทำชิ้นเล็กๆไปก่อนเนี่ยค่ะ
กลุ่มเป้าหมายที่อยู่ในชุมชนนี่จะเป็น เป็นเป็นแม่บ้านหรือว่าเป็นเยาวชนครับ
ส่วนใหญ่เป็นคนคนทำงานทั่วไปเนี่ยเจ้า
คนทำงานทั่วไปเป็นพ่อบ้านเป็น
อ่าหรือซื้อเป็นของที่ระลึกเนี่ยค่ะ
ของที่ระลึกนะ
เจ้า
ตรงนี้ทางพระนำชนมีเป้าหมายที่จะทำผลิตภัณฑ์ออกมาขายให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมตรงเฉพาะตรงนี้หรือว่า มีตลาดข้างนอก
ทั้งตึงในตัวแล้วก็ข้างนอกตัวนะเจ้าก็คือเขาส่งเสริมให้มีการออกไปขายตั้งนอกตอนที่ มีการจัดงานอย่างเงี้ยเจ้าส่งเสริมให้มันมีช่องทางในการจำหน่ายนักขึ้นนะคะ
ครับปหลวงครับหันมาทางปหลวงน้อยปหลวงครับตรงนี้สถานที่ตรงนี้ ในอนาคตทางหน้านี่เขาจะจะพัฒนาออกไปเป็นจะไรนะทางหน้า
ครับ
ทางชุมชน
ที่ต้องที่เขาจะพัฒนาตั้งหน้านะครับ ก็คือก็ จะให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ของตำบลแม่กาเนาะแล้วก็ ซึ่งเตาเผานะครับ ซึ่งเตาเผานี่มันจะบ่มีนะครับเนาะ ครับที่จังไอ้จังหวัดพะเยาเขานี่ เขตอำเภอเมืองนี่มันจะมีทีเดียวนะครับเนาะครับ
ก็จะพัฒนาเป็นท่องเที่ยว
ครับจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับของนักศึกษามอพะเยานะครับ ครับส่วนมากนักศึกษามอพะเยานะครับ จะได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องโบราณคดีหลายๆอย่างนะครับ
ครับก็ ท่านผู้ชมครับก็คง สถานที่นี้นะครับก็คงจะจะเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับ สืบค้นหาประวัติ วิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของคนโบราณนะฮะโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการเตาเผา นะฮะต่างๆและกันณวันนี้นะครับทางพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองพะเยานะครับยังในร่วมกับชุมชนนะครับเพื่อที่จะต่อยอดตรงนี้นะครับโดยให้ทางชุมชนได้มีรวมกลุ่มรวมก้อนกันทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเซรามิกหรือว่าเตาเผาตรงนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ออกสู่ตลาดเพื่อส่งเสริมรายได้ ให้กับพี่น้องประชาชนสมาชิกกลุ่มนะครับและตรงนี้ก็คงจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นชุดดูงานต่างๆนะครับของจังหวัดพะเยาต่อไปนะครับวันนี้ขอขอบคุณนะครับประหลวง วันดีคัทินะครับผู้ใหญ่บ้านนะครับและก็ทางพัฒนากร เจ้าหน้าที่ของพระนามชนของอำเภอเมืองนะครับคุณขวัญชิดเขาสั่งคนนี้ตัวเองขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ